สวัสดีค่ะ
Må godt sige på dansk, skat.
<clears throat> I dag skal vi spise
Hvad skal vi spise?
Dragon fruit.
ลองชิม ว้าว Smager godt, ikke?
Mhm.
ว้าวแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
ไหนแลบลิ้นสิแอะแดงจึงคืงอยู่ แอฟฟ้าทาลิปแบบธรรมชาติเลยเนาะโอ้โหสิว้าว Hvor hedder det der?
Dragon fruit.
Dragon fruit.
Må jeg vise din hånd?
Ja. Prøv at se min hånd. Jeg skal til Alfa. Jeg skal jackfruit. Så jeg kan ikke viske af. <laughs> Se min finger. Det er rød. Og แลบลิ้นสิ Ja, prøv at se min finger og Alfa tung. โอ้ยลิ้นสูแดงจึงคืงอยู่แซ่บ
Må jeg se din tunge?
ไม่แดงเท่าไหร่ใช่ไหมอร่อยเนาะเดี๋ยวต้องเอาแช่ตู้เย็นเนาะมันหวานจิ้มจิ้มให้มันดีๆอย่าให้มันแบบว่าหกนะแซ่บค่ะพี่น้องนี่อยู่เรากินเรารีวิวที่หลังบ้านเนาะต้องใส่แว่นตาเพราะว่าแดดมันแรงแล้วลมก็มาลมก็แห้งพี่น้องว้าว
Mor, den du giver mig med i skole, skal også være rød.
Ja, det har også rød farve, skat. Det er kun rød farve, vi har. For det er kun en salak, jo.
Mm-mm. Der er også hvid.
Nå, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er bare rød eller sammen, så ja. Du hæver det, skat. Men jeg har købt alle sammen. 10 kilo. 1 kilo for 100 kroner. Prøv at se de dyre, jeg købte til dig, skat.
Jeg vil sige, det koster 300 kroner.
ไอ้ฟันไหนดูปากเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหนดูปากดิทาลิปปากทาลิปสติก Prøv at se แอฟฟันลิปสติกธรรมชาติมาก <laughs> ลิ้นเป็นสีชมพูเลยลูก อื้อหืออร่อย อร่อยอยู่คนเดียว อย่าให้หก อย่าเอามือจับมันแดงอยู่แล้วนะเห็นไหมน่ะ แซ่บหลาย หนูคอยสังเกตตัวเองระบายท้องนะ เวลาตัวเองเอือ เวลาตัวเองขี้ในห้องน้ำน่ะ คอยดูขี้ตัวเองแดงจึ้งคึง
Ej,
Jo, det er rigtigt.
nej. Hvad med min tis?
Ja, det ved jeg ikke. Prøv at se. Prøv at tjekke, når du tisser.
Okay.
เธอ มันกินสามคำกับเบิดแล้วฝ่ามันมักหลายแซ่บ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไปสองลูกไปถวายพระเนาะ ถวายหลวงลุงหลวงลุงจะได้ฉันเนาะ
Nej.
โย
Nej, det er min.
Ja, ja, det lader være. สาธุตัว
Du har købt den til mig.
Ja, det ved jeg godt. สาธุอย่าขี้เหนียวเด้อเหอะ บอกแล้วไงว่าห้ามขี้เหนียว เอ๊ะ ถวายของชอบก็ได้ของชอบ รู้ไหม อยากได้บ่บุญนั่น ตัว อร่อย
Far. Kig.
<laughs> ไหนโชว์ธงสิ ป้าดแดงจึงเกินอยู่ <laughs> กินให้หมดเดี๋ยว
Nej. Hvad?
5 minutter สิเนอะ นั่งลงแล้วกินให้หมดดูเร็ว
Nej. Men jeg kan ikke spise mere.
อ่ะ ก่อนไปเอาพูดอะไรก่อนจบดิ ก่อนไป อิ่มแล้วทำไง
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
มือมืออยู่ไหนมือ
ไม่ ขอบคุณสำหรับ Dragon fruit ค่ะ
เอาพูดไทย พูดเป็นภาษาไทยขอบคุณสำหรับอาหารดีๆสิ ช้าๆ เร็วๆ สวัสดีงามๆไหนสวัสดีดีๆ
ขอบคุณจัง
เร็วๆ
Okay.
คำนู แกด
Ah, min næse.
แน่น
You're beautiful like diamonds in the eye.
เอาร้องเพลงนี้ให้จบ สิ
Bright like a night.
อายุยังไม่ได้ขอบคุณอาหารเลย
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะสาธุ
มืออยู่ไหน สองมือดีๆ
Mor, sådan her gør man. ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ สาธุ
<laughs> โอมเพียง โอมเพียง
เพียว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก่อนไปจบวิดีโอยังไง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ซีพอแดนซ์
For village.
เปิดกล้องก็ไม่เปิดให้จะมาจบอีก โอ้ยผู้สาว อย่าเฝ้าเดี๋ยวเขาจะว่าแม่ข่มขืนลูก ไล่ลง ไปซี bye bye ให้
Bye bye.
จุ๊บจุ๊บ ให้เบิ่งวิวไปเด้อบัดเนี่ย โอ้พี่น้อง กำลังงามเลยช่วงนี้ ตอนนี้5 โมงเย็นเนาะ5 โมงเย็น เอ้ย เกือบ6 โมงแล้ว ที่ประเทศ Denmark อยู่ที่เมืองเนสเวล แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องติล่ะพระอาทิตย์ ดวงพระอาทิตย์เมืองเกิงแล้วเป็นยังพวกข่อยถึงใส่แดด พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เห็นไหม สวย ให้พาเบิงชาวบ้านชาวช่องกันเนาะ สิบอกว่าห้องนี้พี่น้อง ห้องนี้เขาเพิ่งมาเฮ็ดใหม่เนาะเนี่ย สวย เห็นบ่เพิ่นเปิดประตูหน้าต่างออกมาน่ะ เนี่ย ห้องนี้แล้วก็สามีข่อยเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี่ เออ บรรยากาศที่ประเทศ Denmark ลมแรงฝนตก แดดออก โอ้ หน้าร้อน เปลี่ยนหลายบรรยากาศโพดพี่น้อง นี่ เวลาหิมะตกเด้อตรงนี้สวยสวยเด้อสิบอกให้ เวลาหิมะตกแล้วต้นไม้มันสิขาวโพลนจั่งซี้นะ เออ แล้วก็ เพราะว่าข้อยอยู่มุมสูงเนาะ เพราะว่าข้อยอยู่มุมสูงแล้วหิมะมันสิขาวโพลนสวยเลยพี่น้อง ไอ้บ่ตึกเนี่ยเขาสิซ่อมแซม เนี่ย อยู่ประเทศ Denmark เนาะ ตึกซ่อมแซมสิแหละ อันนี้ก็ข้างล่างบ้านข่อยเนาะพี่น้อง ข่อยไลฟ์สดมื้อวานมื้อก่อนข่อยก็มานั่งตรงนี้ล่ะนี่ สนามหญ้าของเราเอง สนามหญ้าของเราเองนะคะ แต่เราไม่เคยลงไปใช้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเคยไปเล่นกับแอลฟาอยู่เทื่อหนึ่งไปเล่นฮูลาฮูป แล้วก็หม้องนี้เราสามารถไป มันเป็นส่วนรวมเนาะ เราสามารถลงไปนั่งกินข้าวอิหยังได้ แต่ว่าพวกข่อยบ่เคยไปใช้บริการดอกค่ะ เพราะว่า อิหยังล่ะ บ่ค่อยได้ลงเพราะว่าอยู่ชั้นสูงขี้คร้านหิ้วของลงไปกินจั่งซี้นะ แต่ว่าหมายฮึกฤดมากเลยเด้ นี่บรรยากาศให้เบิ่ง นี่ล่ะค่ะ มุมบ้านค่อยเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ พาสาวน้อยมานั่งกินนั่นรีวิว <laughs> กินแล้วก็ไป <laughs> ติล่ะ แดงจึ่งขึ่งกินเบิดเหลือส่ำนี้พี่น้องสองลูกเด้อนี่ สองลูกมันกินเบิดเสยว่าแอลฟาน้อยเอ้ยนั่นน่ะ โอเคค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิป แม่บ้าน อินเตอร์ Pla Denmark แม่บ้านอินเตอร์ช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้และช่องเดียวและช่องจริง อยู่ในทั้งเพจทั้ง YouTube เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ส่งแรงใจเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อค่ะเด้อ กะจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวข้อยสิตามไปทุกบ้านทุกช่องดอกค่ะ ที่เบิ่งคลิปจบแล้ว แล้วก็คอมเมนต์ มีเวลาเดี๋ยวข้อยสิไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาคอมเมนต์ไว้ปุ๊บ ข้อยก็บ่ไปปั๊บ มันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดงานจั่งซี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบว่ายามว่างของข้อย อาชีพเสริมข้อยเนาะ เว้าง่ายๆ อาชีพเสริมพี่น้อง ถ้าเกิดมันปังๆ เฮงๆ ก็สิเป็นอาชีพต้น <laughs> รายได้หลัก <laughs> ก็ว่ากันไป โอเคค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ